Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว <laughs> ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับก็ถือว่าสวัสดียามเช้านะฮะ <laughs> ก็เช้านี้ผมก็เออไม่มีแพ็คตีมากมายเลยนะแล้วก็มีแพ็คที่ผมรอคอยอยู่ด้วยนะมา แต่ว่าผมจะยังไม่ตีแพ็คนะเช้าๆนี้เอาแบบว่า เออมันมันยังเช้าอยู่อ่ะพูดง่ายๆเอออารมณ์ในการ fight อะอย่างน้อยนะ <laughs> เว้ยนะก็จะมีอ่าแพ็คสัตว์น้ำนะครับที่จะปลดล็อกอ่าปลาที่ผมยังไม่ได้นะครับแต่ก็อย่าลืมเข้าไปตีนะห้าร้อยเลยเชียวนะแบงค์เขียวนะครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งคือแบ็คแพ็ค คือแพ็คไฟโอ้แบงค์อะไรติดอยู่ตรงแบงค์เขียวอยู่งั้น <laughs> เออไม่ได้อ่ะเกมนี้แบงค์เขียวสำคัญนะครับจิตใจเลยจดจ่ออยู่กับแบงค์เขียวนะครับอ่า ก็ แพ็คอ่าไฟนะครับอ่าก็จะไฟแพ็คดิก็จะได้การ์ดไฟแพ็คนะครับข้างในก็จะมีการ์ดวิวับเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ามีท้อง เอฟ ซี นะครับถามว่า พี่การ์ด เจ ดับเบิลยู ที่ได้มาเนี่ยพี่จะ ฟักหมดไหม พูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าฟักหมดทุกใบ <laughs> เพราะว่าจำเป็นจะจัดเลยนะเป็นกำลังรบที่ดีมากเลยนะมันเป็นการ์ด legend ระดับสามนะครับไม่ต้องพูดถึงนะฟักทุกใบอย่างแน่นอนนะครับเห็นไหมแล้วก็ ทำการ อีโวด้วย <laughs> เต็มนะครับโอเค ให้มันได้อย่างนี้สิวัยรุ่นอ่าแต่ว่าเครื่องฟักก็ว่างแล้วนะครับต้องฟักดิหกชั่วโมงเอง <laughs> นะ แต่ละใบหกชั่วโมงหกชั่วโมงเองอ่าเอา เราจะต้องแข่งด้วยสัตว์น้ำนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสัตว์น้ำมาก่อน <laughs> ไม่ได้เลยเดี๋ยวหนีเดี๋ยวไม่เก่งเดี๋ยวไม่เก่งไม่ได้เลยแม้ตัวหกชั่วโมงเองนะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับอ่ะแล้วถามว่าเช้านี้ผมไม่ตีแพ็คนะผมเข้ามาทำไมนะก็เผอิญว่าเมื่อคืนเนี้ยผมก็ได้ทำการ อีโวไดโนเสาร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับอ่า ในที่สุดผมก็ อีโวจนสำเร็จแล้วนะครับกว่าจะสำเร็จได้นี่มันช่างยากเย็นแสนเข็ญละกัน <laughs> แล้วจะตะโกนทำไมวะเออเช้าๆนะครับอ่าตัวไหนวะ เออมันยากมากเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้ไอ้นี่ซื้อนะครับตัวนี้นะอ่าต้องใช้เจมยุงในการซื้อนะครับ <laughs> กว่าจะสะสมจนได้ จนทุกวันนี้กว่าจะมีนายเออมันก็มีชื่อว่าดูดิกคูรัสนะครับโอ้โห <laughs> เจ้าดูดิกนี่เองโอ้โหชื่อเท่จัดๆเลยทีเดียวสมชื่อเลยทีเดียวนะครับดูดิกคูรัสนะอ่ะก็เป็นตัวนิ่มนะในสมัยน่าจะเป็นตัวนิ่มแหละอาการเนี้ยคงเป็นตัวอย่างอื่นไม่ได้นะเฮ้ยหรือไม่แน่มันกลายเป็นปลาวาฬหรือเปล่าวะตัวนี้ <laughs> หรืออาจจะเป็นเสือในปัจจุบันป่ะ ก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าอะไรก็เปลี่ยนไปได้นะมาเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าเอาทางกายภาพก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นตัวนิ่มนะครับ เพราะว่าเห็นชัดเจนว่าเป็นตัวนิ่มนะครับอ่าวันนี้เราก็จะไปรู้จักมันให้มากขึ้นนะครับผมอ่าด้วยลวดลายที่แม่งโคตรเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มันก็เหมือนตัวนิ่มจริงๆนั่นแหละ <laughs> อ่ะไปดูในร่างแรกของมันก่อนนะครับ ในร่างแรกของมันมันก็เป็นสี starter เลยนะจมูกเหมือนหมูนะครับ แล้วก็มีหูที่เหมือนหนูนะครับ แล้วก็อ่าก็ตัวนิ่มอ่ะดูยังไงก็เป็นตัวนิ่มนะครับ มีเกาะแขลงนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ เหมือนกระดองเต่านะครับ แล้วก็ที่หางก็ยังมีเกาะแขลงนะครับ ไล่ไปนะครับ แต่ที่เด่นโดดเด่นที่สุดเลยก็คือมันมีลูกตุ้มน้อยๆนะครับ แล้วก็มีหนามที่ตรงปลายด้วยนะครับ สามารถใช้ตีศัตรูได้อย่างแน่นอนนะครับ ดูจากอาการแล้วนะครับ <laughs> มีผ่าห่างที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีเล็บที่ยาวนะสำหรับขุดหลุมหรือเปล่าก็มีสิทธิ์นะครับ ในป่าลึกนะโอเค เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลข้างๆให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ก็มันก็เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะอ่าที่มีอ่าแผงเกราะนะ ชุดเกราะนะครับ ก็ มีความสูงถึงห้าฟุตนะครับผม ก็เป็น บรรพบุรุษของตัวนิ่มในปัจจุบันนะครับผมอ้าวจริงๆด้วยเป็นตัวนิ่มว่ะ <laughs> โอเค มันเป็นบรรพบุรุษของตัวนิ่มในปัจจุบันนั่นเองนะครับอืมเจ๋วจำสุดๆอ่ะมาดูในร่างที่สองของมันนะครับ ในร่างที่สองของมันเนี่ยมันก็เริ่มมีสีดำนะครับค้ำๆนะครับ เป็นเรียกว่าแถบบนใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็แถบล่างอีกข้างละสองแถบนะครับผม รูปลักษณ์รูปทรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่หางก็เริ่มมีแถบสีดำนะครับผมอ่า ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ตัวมันแปลกๆเหมือนกันนะ มันปูดตรงกลางเยอะนะครับ มันไม่ได้กลมซะทีเดียวนะ เห็นไหม <laughs> อ่าเล็บก็ยังคงแหลมคมเหมือนเดิมนะครับ จมูกเหมือนหมูเลยทีเดียว มันร้องอุดๆด้วยอ่ะ <laughs> อ่านที่สองนี่เขาเขียนว่าอะไรนะครับ ก็ ดูดิคูลัสเนี่ยนะ มันก็เป็นสายพันธุ์เดียว เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของตัวนิ่มนะครับ แล้วก็เป็นตัวนิ่มที่ตัวใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับอ่าของตัวนิ่มนะครับ อืม อย่างนี้นี่เอง <laughs> ไม่ธรรมดา แกนี่ตัวใหญ่ที่สุดเลยเหรอ <laughs> อ่ะไปดูในร่างที่สามของมันนะครับ ในร่างที่สามของมันเนี่ยมันก็มีสีเหลืองนะครับอ่าแล้วก็สีขาวนะครับขีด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 โคตรสวยเลยทีเดียวนะครับอ่าแต่ข้างบนก็ยังเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เงาดำสะท้อนแสงเลยทีเดียวนะครับ ที่หางก็เหมือนกันนะครับ มีสีขีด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 นะครับ รูปร่างรูปทรงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หนามก็ยังคงแหลมเหมือนเดิม มันทำค่าขุดอยู่ตลอดเวลาเว้ยสงสัยมันจะขุดเก่งนะ ผมดูอาการแล้วนะครับ มีสิทธิ์นะครับเป็นไปได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแปลข้างๆให้ฟังแล้วกันนะอ่าก็ฟอสซิลของมันนะครับอ่าที่เกาะของมันเนี่ยมีการแบบว่าค้นพบแล้วก็มีการแบบว่าไม่สมบูรณ์นะครับแตกร้าวนะครับ ก็สอดคล้องกับการที่ว่ามันอาจจะใช้หางในการดวลกันนะครับต่อสู้กันเองนะครับ อาจจะมีแบบว่าแย่งอาณาเขตแบบก็มีสิทธิ์นะเป็นไปได้นะเนี่ย <laughs> เออเว้ยมันอย่างนี้นี่เองมีการดวลกันด้วยอ่ะตัวเล็กแค่นี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อาจจะดวลแย่งตัวเมียกันหรือเปล่าก็ไม่แน่นะอ่ามีสิทธิ์มีประเด็นมีประเด็นว่ะ ตัวแค่นี้แม่งโคตรนักสู้เลยอ่ะไปดูในร่างที่สี่ของมันนะครับโคตรเท่จัดๆเลยนะครับหนามเต็มตัวไปหมดเลยนะครับแล้วตรงที่แบบว่าตรงหัวของมันนะครับก็เป็นอ่าต้องเรียกอะไรอ่ะ เป็นตาราง เป็นตารางคล้ายๆกับเต่านะครับอ่าเป็นลายคล้ายกับเต่าเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเป็นสีแบบยังไงอะออกชมพูอ่อนๆอ่ะอ่าแล้วหนามนี่โหเต็มหลังไปหมดเลยนะครับแล้วข้างบนที่เป็นสีดำมันก็เหลือแค่สีดำหน่อยเดียวแล้วนะครับแล้วขอบนะขอบของแต่ละสีนะมีสีขาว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 อ่ะแล้วก็หนามเต็มตัวไปหมดเลยนะผมโอ้โหโคตรเท่จริงๆ <laughs> หูแม่งยาวกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็มีขนที่ปลายหูด้วยนะครับกรงเล็บ ก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะโอ้โหมันตัวมันเหมือนกลายเป็นเกราะไปหมดแล้วอะเห็นไหมขนาดที่ขามันเองอะมันยังเป็นหนังแบบหนาๆแบบเป็นเหมือนเป็นเกราะแข็งอะอ่ะ ไปดูข้างๆหน่อยนะดูที่ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะอ่าเขาก็เชื่อกันว่านะอ่าดูดิคูลัสเนี่ยมันน่าจะเก็บของเหลวนะอ่าไว้ที่ใต้กระดองของมันนะข้างบนที่ปูดๆเนี่ยนะอ่าก็คือแบบว่าจะเก็บอ่าเรื่องเรียกว่าอะไรดีอะอาหารสารอาหารเออเก็บสารอาหารไว้เหมือนอูฐในปัจจุบันนะครับผมบอกงั้น <laughs> ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะเพราะมันมันอยู่ทะเลทรายนี่ไงเห็นไหมแห้งแล้งนะครับก็เลยแบบว่าอดข้าวอดน้ำได้สินะเพราะว่าเก็บสารอาหารไว้ตรงนั้นนะครับโอเค ก็จบไปแล้วนะกับการที่แบบว่าแปลงูงูปลาปลาของผม <laughs> เออแต่ก็คงใกล้เคียงมั้งแหละอ่าถ้าถูกผิดยังไงก็อ่าฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะอาจจะมีคนให้ข้อมูลที่แบบว่าตรงเป๊ะกว่าผมนะเพราะว่าผมก็แปลเก่งเหลือเกินภาษาอังกฤษนะครับชื่อไดโนเสาร์บางทีอ่านผิดอ่านถูก <laughs> เอออันนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันชื่อดูดิคูลัสหรือเปล่านะแต่ว่า ใช่ โดโดลิคูลัสโดโดดิคูลัสเออมันต้องถูกมั้งแหละ <laughs> ไม่นั้นก็ดูลิคูลัสนะครับอ่ามันต้องใช่อ่ะ <laughs> มามาดูค่า stat ของมันหน่อยนะครับก่อนที่เราจะเอาไปใช้ต่อสู้นะครับมันก็จะมีค่า stat อยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบห้านะพลังโจมตีสองร้อยสี่สิบห้านะครับผมโอ้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แบบโอเคเลยนะในการสาย super rare นะครับมีพลังทั้งพลังโจมตีแล้วก็เลือดที่แบบว่ากลางๆอ่ะก็เป็นเอกลักษณ์ที่ดีแล้วก็ใช้ได้ง่ายด้วยนะครับอ่ะไปดูร่างไฮบริดของมันหน่อยนะว่ามันจะสามารถไฮบริดกับใครได้นะครับ โอ้ เมจิโตเทเรียนนะครับหรือพี่จุ๊บเหม่งของเรานั่นเองนะครับ <laughs> สามารถไฮบริดได้เป็นตัวนี้นี่เองก็เลยกลายเป็นหมากระดองนะอ่าก็เป็นเมจิโตคูรัสนะครับผมแหม โคตรเท่เลยไหนดูค่า stat มันหน่อยโหมีเลือด สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะพลังโจมตี หนึ่งพันสามสิบสาม นะครับก็คือพลังโจมตีเยอะขึ้นมากเลยมันเอาตัวที่แบบว่าไอ้มีเกาะแข่งมาบวกกันกับกับตัวที่มี damage เยอะไง <laughs> damage ก็เลยเยอะเลย damage พันกับสามสิบสามเลยนะครับสุดยอดจริงๆเลยทีเดียวโอ้โห ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากแล้วก็เออเอาไปไฮบริดได้ด้วยนะครับอ่ะ มามาดูอัตรา drop เงินของมันหน่อยก็อัตรา drop เงินมันน้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับ สี่หมื่นเจ็ พันสองร้อยสามสิบสอง ต่อ หก ชั่วโมงนะครับ โอ้โห มี สิบ ตัวก็ยังไม่เกิดเลยสภาพนี้ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิ หาก็ยากแล้ว drop เงินก็ยังน้อยจะจัดอะ วันนี้ผมก็จะพาไปดูการต่อสู้ของมันนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถต่อสู้ได้ รุนแรงสูสีดูดีแค่ไหนนะครับ อ่าศึกเดียวที่มันจะสามารถเข้าไปต่อสู้ได้นะครับ นั่นก็คือ พี วี พี นะครับผม <laughs> อ่ะก็ถือว่าได้เห็นร่างสมบูรณ์ของมันกันไปนะอ่ะเอานี้ดีกว่านะมา <laughs> เพราะฉันรู้ว่าพวกแกทุกคนน่ะ หาร่างสมบูรณ์ของมันไม่ได้ง่ายๆหรอก เพราะฉันเองยังหายากเลย <laughs> อ่าผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ ไม่เอาดีกว่าเอามีเลือดหน่อยดีกว่าเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวมันต้องไปเป็นพระเอกว่ะไม่ได้ว่ะเอานี่นะครับ แล้วก็เอานี่มามารุยกันหน่อยดีฝ่านะจ๊ะเช้าๆเลย เอาละครับผมก็กลับมาจากการดูโฆษณาแล้วนะ เออเช้าๆอยากจะให้ผมเสียแบงค์เขียวกันหรือไง <laughs> ก็ต้องขอดูโฆษณากันซะหน่อยเดี๋ยวโอเค โอ้โหคงล้มไม่ยากเท่าไหร่นะดูจากอาการแล้วนะครับ แต่มาลุ้นกันว่า ผมจะได้ใช้ไม้ตายหรือไม่นะครับอ่าไม่ป้องกันอ่ะเพราะเราเก่ง <laughs> เก่งอย่างงี้ต้องป้องกันทำไม ไม่จำเป็นใดๆทั้งนั้นจริงๆไม่ใช่อาจจะรีบเก็บ stack นะครับโอ้โหนี่เราโดนหมาลุมเลยเนี่ยนี่มันสามหมาพิทักษ์ดวงดาวเลยไม่ใช่ <laughs> มาสามหมาเออหืยนี่มันมาครบชุดเลยนะอ่ะสามอุ้ยผมเกือบตายนะอาการไม่ดีเลยเนี่ย <laughs> เออป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งนะครับยายังไง stack ก็เต็มนะมา <laughs> เราได้เริ่มก่อนด้วยมันดีตรงเนี้ยอาการตรงนี้เราเริ่มก่อนเนี่ยอะไรมันก็มาเทียบเทียมไม่ได้นะครับอย่าไปยอมแพ้มันวูลี่แมงมดเรานี่มันแข็งแกร่งตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้ว ใครก็ไม่สามารถที่โจมตีนายได้ง่าย นายมันเป็นประการเหล็กของเพื่อน เวียงไว้เวียงงวงเวียงงาไว้หนีคำรามเข้าไว้ อย่าให้มันเข้ามาใกล้เราเด็ดขาดโชว์ความเก่งของนายมันคิดในใจแล้วว่าว่าอ้าวโจมตีสามมึงว่าหายแล้ว <laughs> เออเราโดนเลยอ่าไปแล้วนะครับบูลลี่แมงมอสกู <laughs> อ่าแต่ก็ทำได้ดีมากแล้วนะครับ มี stack จนครบแล้วนะครับมาเจอหมูป่าเหมือนกันหมาจะมาสู้หมูป่าได้ไงแล้วอ่าโจมตีสี่นะครับ แล้วก็มีสองร้อยเองป้องกันหนึ่งป้องกันสองโดนสามตายไหมร้อยฝ่าไม่ตายนะครับอามาตะสุดๆอ่าป้องกันหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันไม่พอเดี๋ยวมันไม่พอตายซะนี่นะเรียบร้อยน่ะจริงๆมันโจมตีผมสามก็ยังล้มไม่ได้นะครับมา <laughs> เออไปป้องกันซะเยอะเนี่ยโอ้โหนี่ป้องกันซะสามเนี่ยจริงป้องกันสองก็พอแล้ววะมาใส่เข้ามาตะกี้มันแน่จริงก็ใส่เข้ามาไม่กล้านะโอเค ใจมันไม่ได้ไงโถ่เอ้ยอ่า เดี๋ยวผมเล็งก่อนอุ้ยล้มไม่ยาก เรามันเก่งอยู่แล้วมันต้องล้มได้อยู่แล้วโอเคมันมีหกนะผม <laughs> มาโอ้รู้งี้ป้องกันห้าก็ดีอะแต่ว่าไม่ได้อะมันไม่เท่ <laughs> มา โอ้ตัวมันล่ำสันมากเลยโจมตีหกนะผมตายเออแต่มันไม่มี stack แล้วนะครับยิ่งเล่นง่ายเข้าไปใหญ่ <laughs> นี่แหละฉันจะล้มพวกแกให้หมดมาเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็สามร้อยผมต้องป้องกันสามเหมือนกันหนึ่งสองสามนะครับอุ้ยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยมาโดเอ้ย โอ้ย แกทำให้ฉันดูแย่นี่นะ บังอาจนะ <laughs> ฟาดห่างจริงๆด้วยนะครับบอกแล้วห่างมันแข็งแกร่งขนาดนี้หมาเหม่ออะไรจะมากัดเข้าไม่มีอ่ะมาโจมตีมาโจมตีสามทำอะไร ทำได้แค่นี้เองเหรอ เออมีหกแล้วนะครับถ้าเราป้องกันสี่เหลือสอง วัดใจกันดีฝ่าเออมาวัดใจกันดีฝ่าป้องกันหนึ่งสองสามนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้ไม่ตายชนะไปก็ไม่มีความหมาย <laughs> พูดเลยชนะไปก็ไม่มีความหมายเพราะเราตั้งใจจะใช้ท่าไม่ตายแต่ว่าได้ใช้แล้วนะเพราะว่า <laughs> มันป้องกันหนึ่งไปแล้วนะครับเอ้า <laughs> ป้องกันไม่อยู่แล้วน้องเตรียมตัวเตรียมใจตายด้วยเลยจัดการมัน โดดิกลูคัส เอาแล้วแต่โอ้ย ถ้าไม่ตายเท่มาก <laughs> หมุนไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหแล้วก็ฟาดลงตรงๆอุ้ยโคตรเท่ โอ้โหไม่คิดเลยว่าถ้าไม่ตายจะเท่ขนาดนี้ <laughs> เรียกว่าโอ้โหติดตาตึงใจ โคตรแจ่มสุดๆประทับใจเลยอะทีเดียวเฮ้ยตะกี้กูเห็นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอามาเล่นอีกดีกว่าอ่ะขอดูโฆษณาหน่อยดีกว่านะครับ โอ้โหเห็นแล้วโคตรประทับใจท่าไม่ตายเลยมันหมุนไปแบบจานบินน่ะแต่ว่ามันไม่ฟาดขานะครับอ่า แม่งฟาดลงมากลางแสกหน้าเลยทีเดียว <laughs> แม่งโคตรเท่เออขอการ์ดทองกันแล้วกันอ้ายเลยไปแล้ว <laughs> แต่ได้ ดี เอ็น เอ ก็โอเคอยู่เพราะผมยังไม่เสียแบงค์เขียวนะครับอ่ะก็กิจกรรมโดโดก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับอ่า เหลือที่แบบว่าไม่ถึงวันดีแล้วนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะได้โดโดนะก็รีบกันหน่อยนะครับ จี เอ็ม ก็แจกถึงวันที่ยี่สิบหกหมดแล้วนี่หว่า <laughs> แจกจนหมดแล้วมั้งโอเค ก็อ่ายังไงก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วมั้งที่เขาจะแจกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าหายากนะที่จะหาดู level max นะครับผมก็มีให้ดูแล้วนะครับ <laughs> แล้วเกิดว่าถ้าใครจะไปหาผสมเอาก็อ่าก็หาได้นะครับก็ไปตีบอสเอานะครับ <laughs> เอาบอสไปตีดิเอ้ย เล่น defense ก็ได้ว่ะเออเอาบอสไปป้องกันนะเออใช่ไม่ใช่ป้องกันดิขยี้ให้หมดดิอ่าสิบชุดยี่สิบชุดเนี้ยก็จะได้ gem ยุงนะครับเมื่อการเราได้ gem ยุงเสร็จแล้วเราก็เอาสามารถเอาไปซื้อมันได้นะก็ยังไม่มีปลดล็อกนะตัวนี้ก็ถามว่าปลดล็อกไหมมันปลดล็อกนะปลดล็อกตามเลเวลนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ gem ยุงซื้อไงไม่ได้ใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงซื้อนะอ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาตีแพ็คใหม่ <laughs> แต่ตอนนี้ไปก่อนละกันนะอ่า see you again ทุกคนแฟนไดยังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย